สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
เมื่อวานนี้ทำงานกลุ่มของครูเสร็จกันหรือเปล่าคะ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
กลุ่มหนึ่งยังไม่เสร็จหรอคะ กลุ่มอื่นเสร็จไหมคะ
ยังไม่เสร็จเหมือนกันครับ
งั้นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งคุณครูจะให้หนูทำจนเสร็จนะ แต่เดี๋ยวพอท้ายชั่วโมงต้องเรียบร้อยเลยนะคะ
เฮ้ยเธอทำ
เธอแหละทำ เธออะโห เธอทำไมเธอไม่ทำอ่ะ
ก็เราไม่อยากทำอะต้องให้คนอื่นทำบ้างดิ
ก็ช่วยกันทำดิ
ก็เนี่ยให้ทำดิเนี่ยเธอทำดิ
ฉันทำมาเยอะแล้วอะเธอทำ
ไม่มีใครทำฉันก็ไม่ทำ
แล้วจะได้ส่งไหมเนี่ยงานอ่ะ กลุ่มอื่นเขาส่งไปหมดแล้วน่ะ
เธอยังไม่ทำเลยนะ เราทำทำไม เธอทำไปเลย
ทำมาหลายครั้งแล้ว
เราเบื่อแล้วนะ เธอแหละทำ
เดี๋ยวหมดชั่วโมงนะคะ คุณครูขอพบกลุ่ม2หน่อยนะคะ ที่ห้องพักครูค่ะ เชิญค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเรียกกลุ่มหนูมาเนี่ย เพราะว่างานของกลุ่มหนูอ่ะไม่เสร็จเลยนะ มีหลายคนด้วยนะคะที่ไม่มีสมาธิในการทำงาน ไม่มีความสามัคคีเลยในกลุ่ม แล้วงานนี้จะสำเร็จได้ยังไง หนูจะให้ครูทำยังไงกับหนูดีคะ เดี๋ยวหนูกลับห้องนะ แล้วก็ไปตั้งใจทำงานกลุ่มให้เสร็จด้วย เราคงจะต้องหาวิธีการช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ซะแล้วสิ ให้เขาเกิดสมาธิให้มากขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูคะวันนี้หนูมีเรื่องจะมารบกวนค่ะ พอดีมีเด็กที่ห้องอะนะคะ กลุ่มหนึ่งเขามีปัญหาเกี่ยวกับสมาธิสั้น แล้วก็ขาดความสามัคคีอะค่ะ คุณครูพอมี เทคนิคหรืออะไรแนะนำ ให้หนูบ้างไหมคะ
มันมีวิธีหนึ่งก็คือใช้ กิจกรรมตารางเก้าช่องแบบการเคลื่อนไหว
ค่ะ
ซึ่งมัน จะเน้นเรื่องคุณธรรม เน้นเรื่องของความสามัคคี เน้นเรื่องของความเป็นระเบียบ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เพราะฉะนั้นมือนั้น เธอต้องวางให้ตรงช่อง วางให้ตรงช่องของหมายเลข เพื่อสมาธิมันจะอยู่ในช่อง นะ นี่ เดี๋ยวครูจะให้เธอลองฝึกดู นะแบ่งกันเลย อ้าวลองดูนักเรียนทุกคนหยิบมา เลย เบอร์1เบอร์2ใช่ไหม1นับเบอร์1ไป8ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็เริ่มมือขวาไปขวานำซ้ายตามขวานำซ้ายตามขวาขึ้นซ้ายขึ้น ท่องไปด้วยพูดไปด้วย เข้าใจไหมครับพร้อม1 2 3เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 ขวานำซ้ายตามขวานำซ้ายตามขวาขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายนำขวาตามซ้ายนำ
ซ้ายตามขวานำซ้าย ขึ้นซ้ายขึ้น ต่อไปเธอใช้มือไปแล้วต่อไปจะใช้เท้า อ้าวพร้อมนะครับ1 2 3เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8ไปพูดด้วยพูดด้วย2 3 4 5 6 7 8พูด
ซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวาหนึ่งซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวาสองซ้ายขึ้นขวา
ดังๆเลย ดังไว้ไร้ค่าไร้ประโยชน์ เข้าใจนะ ต่อไปฝึกที่บ้านได้แล้วนะอ้าวหัวหน้าบอก
นักเรียนกา
ทำอะไรกันอยู่คะนักเรียน
อ่านหนังสือค่ะ
ขอคุณครูนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แหมเดี๋ยวนี้พวกเธอเนี่ยตั้งใจเรียนกันมากขึ้นนะ คุณครูดีใจจังเลย อยากให้นักเรียนอ่ะมีความสามัคคีแล้วก็ตั้งใจอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะได้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไงกันเหรอเด็กๆ
พวกเราไปแข่งตารางเก้าช่องชนะมาค่ะ
เหรอเป็นเพราะความสามัคคีใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ดีใจมากเลยนะเนี่ยโรงเรียนประสบความสำเร็จแล้ว เย้
จะต้องลาเมฆบนฟ้าจะผ่านไป เชื่อว่าวันที่ยิ่งใหญ่ นั้นรอฉันอยู่ วันที่ฝนจะต้องลา วันที่ฟ้าจะสดใส วันพรุ่งนี้จะไม่ไกล แค่ใจ นี้มั่นคง